โอเค เรามาดูวิธีการเพิ่ม ห้องของเพื่อนนะครับ ห้องของเพื่อนไปใส่ในห้องเรา เพื่อเวลาคนมาเที่ยวในห้องเราต้องการวาร์ปไปห้องเพื่อนเนี่ยจะไปยังไงนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องเปิด spatial ของเพื่อนก่อนนะ ปึ๊บ พอเปิดแล้วก็ให้เข้าไปในห้องเพื่อนก่อนนะครับ เข้าไปในห้องเพื่อน นะครับ แล้วก็ปิดไมค์ปิดวิดีโอก่อนก็ได้นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยในระบบมันจะถูกบันทึกว่าเราได้มาห้องนี้แล้ว ห้องนี้แล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะ กลับมาที่ห้องเรานะครับ กลับมาที่ห้องเรา ห้องเราตอนนี้ครู สมมติว่าเป็นห้องนี้ นะครับ กลับมาที่ห้องเรา วิธีการเอา ห้องเพื่อนมาไว้ในห้องเรานะครับ คลิกที่ปุ่มนี้ครับ add portal ปุ่มนี้นะครับ add portal ข้างล่างเนี่ย ปึ๊บ แล้วเราก็ไปดูนะครับ มันจะมี3แท็บเนี่ยที่เป็น space เนี่ยไปคลิก ห้องเพื่อนนั่นแหละ ปึ๊บ ก็จะมีคล้ายๆลูกกลมๆเข้ามาตัวนี้ นะครับ ก็จะมีลูกกลมเข้ามาก็จะเป็นห้องของเพื่อน เวลาเราจะไปเที่ยวห้องเพื่อนเราก็อยู่ห้องเราเราก็คลิกวาร์ปเข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่นั่งอยู่เนี่ย เธอต้องไปเอา add portal ของเพื่อนเข้ามาใส่ในห้องทุกคนนะครับ หาที่วางดูวางตรงไหน นะครับ อันนี้วิธีการ เพิ่ม เขาเรียกว่าวาร์ปไปห้องนู้นห้องนี้นะครับนะโอเคนะครับ add ตรงนี้ add portal ขั้นแรกไปเปิดดูก่อนแล้วก็ add portal เพื่อนเข้าไปใส่เข้าไปด้วย โอเคครับสำหรับการเพิ่มห้อง add portal จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้